สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีเรื่องระลึกมาให้ฟังนะครับท่านผู้ชมถามว่าระลึกอะไรจ๊ะระลึกชาติใช่หรือไม่บอกไม่น่าจะใช่ว่ะแต่อันนี้เป็นการรำลึกถึงดารานกหวีดนะครับท่านผู้ชมซึ่งอยู่ในดวงใจของผมมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนะเนี่ยต้องติดตามนะครับว่าวันนี้จะมีใครมาบ้างหลังจากที่ดารานกหวีดต่างๆนั้นรักชาตินะครับท่านผู้ชมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวได้มีการร่วมกับคุณสุเทพนะครับท่านผู้ชมในการไปเป่านกหวีดนั้นสาเหตุที่ไปเป่าเพราะอะไรเพราะว่าหวังดีกับบ้านเมืองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงแถลงเรียนบอกออกมาครับท่านก็ต้องถามประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยว่าดารานกหวีดคนไหนที่อยู่ในดวงใจของท่านนั้นโดยวันนี้ก็จะมีมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของป่าเทพโพงามหลังจากที่เกิดดราม่าคารากระซังไม่หยุดไม่ยั้งนั้นเออแล้วก็ถามเมื่อต้นปีนะครับหกห้าเอ๊ะในสภาวะที่ของแพงเอ๊ะผู้นำมันหายไปไหนวะเนี่ยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะบอกให้ป๋าเทพนั้นใจเย็นๆไว้ก่อนนะพลเอกประยุทธ์นั้นท่านเป็นคนดีถามดีอย่างไรจ๊ะเนี่ยอ๋อถ้าเกิดดีนะก็จะไม่เลวนะครับท่านผู้ชมมันน่าจะประมาณนี้ส่วนตอนนี้จะอยู่ยากขึ้นแล้วหรือไม่อย่างไรไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวโดยโลกออนไลน์สำหรับสลิ่มจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจุดๆๆทุกคนฟ้องเอ้ยพร้อมฟาดมะรึงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการโพสต์นะครับโดยชัชชาติแจงกทมไม่ได้สั่งห้ามจ้าง organize ทำงานแต่ต้องใช้ทีมที่เข้มแข็งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมช่วยประชาชนประหยัดงบส่วนที่ลงพื้นที่เองเพื่อคลุกคลีกับปัญหาแล้วก็ได้มีประชาชนท่านหนึ่งได้เข้ามาถามว่าใครถามหลังจากนั้นไม่นานนะครับท่านผู้ชม The Standard มาเป็นเพจตัวจริงเลยบอกนักข่าวถามนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้พร้อมที่จะนั้นกันอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่หยุดไม่หย่อนนะเนี่ยแล้วก็บางคนก็บอกเก่งแต่วิ่งอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่อย่างไรไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมได้ทำการเข้าไปวิ่งอะไรว่าที่อุโมงค์เจ็ดชั่วโคตรนั้นไม่ทราบว่าแถวสามแยกไฟฉายหรืออะไรสักที่หนึ่งนั้นไม่อาจแน่ใจหลังจากที่ชัชชาติวิ่งในอุโมงค์นั้นก็ไปหนักหัวลอดช่องสลิ่มได้นะครับไม่รู้จะทำอย่างไรดีแล้วก็พร้อมกับซัดว่าทำไมไม่ใส่เครื่องป้องกันแถมยังไลฟ์สดแบบนี้นี่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมถามออกมาจากใครจ้าออกมาจากนายอานนท์อานนท์นำพาเหรอบอกไม่ใช่ว่ะแต่ว่าเป็นอานนท์ลูกบิดประตูนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ฉายาลูกบิดประตูนั้นเนื่องจากว่าไปอยู่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนกลับมาจะเข้าบ้านนั้นเอามือไปสัมผัสกับลูกบิดประตูแล้วมันจะไงมือติดไว้เฮ้ยมันหนาวนะครับท่านผู้ชมแล้วมือติดแล้วเป็นอย่างไรก็เกิดอาการรักประเทศชาติขึ้นมาทันควันนะครับท่านผู้ชมหัวงงเหมือนกันโดยอันนี้อานนท์ลูกบิดมาแล้วเว้ยเฮ้ยตั้งคำถามถึงชัชชาติสิทธิพันธ์โดยถ้าเกิดไม่ได้เป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ทางวิศวกรรมศาสตร์มาก่อนจะไม่ว่าอะไรเลยแต่การลงไปไซต์งานก่อสร้างไม่สวมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหมวกอะไรประมาณนี้ไม่สวมอุปกรณ์ป้องกันตัวเพื่อความปลอดภัยอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่แย่มากและใช้ไม่ได้เลย แล้วมึงยุ่งอะไรหาไอ้ลูกบิดไอ้ยังอีกแล้วยังยังก็แย่มากอะไรไม่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่มี safety แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะเนี่ยเรื่องอะไรเออเรื่องไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วไลฟ์สดเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ถูกต้องให้คนทั้งประเทศดูนี่คือคนที่เป็นครูบาอาจารย์มาก่อนจริงๆหรืออะไรประมาณนี้ถามถามหมายถึงนี่ไอ้มันพูดถึงตัวมันเองใช่ไหมลูกบิดประตูนี้ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยหมายถึงชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมเขางงกันเป็นแถบแถวกันเลยทีเดียวครับท่านชัชชาติไปวิ่งนะครับท่านผู้ชมก็หนักหัวลอดช่องได้ครับก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ไม่ต้องติดตามแล้วนะครับถามว่าเรื่องอะไรเรื่องนี้เดี๋ยวจะเอามาประกาศก้าวเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประยุทธ์นั้นได้ออกอะไรวะนโยบายสามบ้งไอ้ไม่ใช่โอ้ยต่อยแล้วโทษโทษสามแกนเมื่อไรเมื่อประมาณวันสี่ห้าวันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมอันนั้นเป็นซีซั่นแรกนะเนี่ยได้มีการนั่งอยู่แบบนี้นะเนี่ยแล้วก็พูดอย่างกับท่าอย่างกับจัสตินทรูโดหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่หลังจากออกคลิปที่สองมานะครับไม่มีแม้กระทั่งคนด่าถามเพราะอะไรไม่มีใครเข้าไปดูหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมคนคงเอื้อมอันนี้ผมก็ต้องออกมาปกป้องประยุทธ์ไว้เฮ้ยแต่อันนี้มาจากสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ว่าตู่โมเออแก้จนขั้นแรกสำเร็จอุ้ยตอนนี้ท่านทั้งหลายรวยแล้วยัง ทำไมผมยังไม่รวยใช่ไหมเดี๋ยวอ๋อเออจริงเว้ยเฮ้ยแต่ไม่มีในข่าวโดยตู่ครับท่านโมไม่หยุดหย่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจแก้จนขั้นแรกสำเร็จโอ้นี่ขนาดแปดปีนะครับท่านผู้ชมเพิ่งสำเร็จครั้งแรกไอ้วลีคนจนจะหมดประเทศนั้นว่าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วก็โวไม่เคยมีใครคิดได้แบบนี้ฮะโอ้โห ก็ไม่น่าจะมีใครคิดได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ละอย่างบรรเจิดฝังชิปครับท่านก็ต้องติดต่อประยุทธ์นะบอกว่าอย่าให้ชิปมันหายแล้วก็อัดคลิปอวยตัวเองต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งไม่สนคนกลนะแล้วก็ฟุ้งแก้ปัญหาโควิดดีกว่าชาวบ้านชาวช่องทั้งโลกประกาศทำโครงการยิ่งใหญ่จนใกล้จะเสร็จแล้วก็เพื่อไทยฉายยิ่งพูดยิ่งเหมือนกับเป็นการประจานตัวเองอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่พอใจพรรคเพื่อไทยนะเนี่ยถามไม่พอใจเรื่องอะไรเออเขาพูดจริงหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวก็ต้องขอแถลงเรียนบอกไว้ก่อนนะครับมีประชาชนบางกลุ่มเข้ามานั้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำไมเอ็งรักประยุทธ์อะไรทำนองนี้โอ้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านไม่ทราบจริงๆนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อวานนี้กระแสลบหรือจะบวกนั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเก่งการุณครับท่านได้ออกมาตีงวงนะครับท่านผู้ชมฟาดงาฟาดงวงอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นเมื่อวานนี้หลังจากที่พรรคเพื่อไทยวางตัวคนที่จะลงสสเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเขตดอนเมืองเอ่อที่เก่งการุณอะไรมันอยู่นี้โดยอันนี้ก็ร้องโอ้โหเลยหลังจากเห็นภาพนี้ครับท่านโดยตอนเลือกตั้งสกนายเก่งการุณมีบทบาทอย่างยิ่งยวดในการช่วยหาเสียงถามว่าช่วยใครหาเสียงหรอจ๊ะหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าช่วยหาเสียงหรือเปล่าแต่ภาพมันฟ้องว่าเฮ้ยโดยบริการประชาชนแฮชแท็กดอนเมืองไม่ทิ้งกันแล้วก็เก่งการุณโดยเห็นภาพแล้วร้องอ๋อโซเชียลแห่คอมเมนต์การุณเออแล้วเลือกแล้วมีใจอยู่ไทยสร้างไทยอะไรประมาณนี้ก็เป็นภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีนะเนี่ยว่าคุณเก่งการุณถ้าเกิดสมมติออกจากเพื่อไทยไปนั้นจะได้รับกลับมาอีกหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจถามกลับมาพรรคเพื่อไทยใช่ไหม บอกไม่น่าจะใช่ว่ะถ้าเกิดออกจริงนั้นก็ต้องติดตามว่าคนในดอนเมืองจะเลือกที่ตัวพรรคหรือว่าจะเลือกที่ตัวบุคคลนั้นนะครับก็ต้องจับตามองอีกทีส่วนตอนนี้ครับธรรมนัสพรหมเผ่าก็กล้าวอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่สังฆกรรมกับประยุทธ์อีกต่อไปแล้วโดยธรรมนัสยืดอกครับท่านแต่ว่ายืดอกอย่างเดียวนั้นไม่ได้พกน้ำพกอะไรไปกินเป็นฝ่ายค้านร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบะท่าพร้อมร่วมงานกับเพื่อไทยแล้วก็เคลียร์บิ๊กป้อมเข้าใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะไปทำการกราบลาประวิตรในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดอะไรสักอย่างนั้นก็ส่งผลให้มีคนออกมาดิ้นนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันถามว่าคือใครกนกนะครับท่านผู้ชมกนกรัฐวงศ์สกุลครับท่านโดยอันนี้มาจากแนวหน้านะครับส่วนแนวหลังยังไม่มีโดยกนกฮากราฟเว้ยเฮ้ยขำไม่หยุดหย่อนเหตุผลพรรคธรรมนัสถอนตัวจากรัฐบาลโดยกนกสุดขำเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขำอะไรอยู่ถามนายไม่ใช่กนกฮากากเออพรรคธรรมนัสถอนตัวรัฐบาลจัดเป็นข่าวตลกประจำวันนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่พ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งลำปางนั้นแล้วก็ได้ประกาศก้าวออกมานะเนี่ยว่ากระแสรัฐบาลนั้นตกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ต้องเฉดตัวออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นนายกนกก็บอกว่าเนี่ยจัดเป็นข่าวตลกประจำวันความจริงไม่ต้องประกาศหรอกครับมันมีแววมาตั้งแต่ถูกดีดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วสัญญาณเข้มขึ้นทุกขีดตอนออกจากพลังประชารัฐคอการเมืองระดับเล็กๆก็ยังดูออกรู้ด้วยว่าแอบวานให้ลุงจุดๆไม่รู้ลุงไหนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าผัวลุงข้างบ้านหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจไอ้ผัวป้าไม่ได้เกี่ยวกับผัวลุงอันนั้นมันสับสน ช่วยสั่งให้พรรคไล่ออกอะไรโดยชาวบ้านฟันธงง่ายๆไม่ซับซ้อนคนไทยไม่ชอบนกสองหัวครับพี่แป้งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงพี่แป้งซีบิงหรือเปล่าที่เป็นนักแคสเกมนะไม่ใช่ครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายกนกนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ดาราสลิ่มลอดช่องที่อยู่ในขวัญใจของผมอย่างชั่วนาตาปีนั้นก็หนีไม่พ้นอุหฤทัยคุณโออนุชิตนะครับแล้วก็ดรเสรีวงษ์มณฑาวันนี้ก็ออกมาอีกแล้วแต่ว่าเป็นข่าวเก่านะครับอันนี้เป็นการอยู่ในช่วงระลึกชาตินะครับท่านผู้ชมข่าวเก่าเอามาเล่าใหม่ครับท่านโดยนายเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยอันนี้เมื่อสักไม่กี่เดือนก่อนเออเศร้าอย่างสุดซึ้งสลิ่มเปิดศึกกันเองรับเสียใจมากกว่าแพ้อิสระอีแอบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าดรเสรีนั้นเอ๊ะไม่ใช่เสรีนั้นจะออกมามีบทบาทอย่างยิ่งยวดนะครับท่านผู้ชมแม้กระทั่งฤทธิ์ลือชานั้นเนี่ยอดีตพระเอกชื่อดังแล้วก็ดาวร้ายไปเติมน้ำมันที่มาเลเซียลิตรละสิบหกบาทก็ส่งผลให้หนักหัวกระบาลดรเสรีได้นะครับท่านผู้ชมพร้อมกับแนะดาราท่านนั้นฤทธิ์ลือชาว่าหัดอ่านข่าวดูข่าวอะไรบ้างนะเนี่ยชาวโซเชียลก็เยอะแยะนะครับท่านผู้ชมผมไม่อาจจะยอมได้ถามเรื่องอะไรเออเรื่องบอกว่านายเสรีควรจะอ่านข่าวเองดีกว่าอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าให้บองดองกันไว้นะแต่อันนี้จะบองดองหรือจะบองไม่ดองนั้นไม่แน่ใจครับท่านอันนี้ก็เป็นหนึ่งในดาราขวัญใจผมอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมท็อปดารณีนุชมาแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่เป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดกับคุณสุเทพนะครับหลายๆคนเป็นบุคคลที่รักชาติอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเออหรือจะยังไงนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยแต่นี้ท็อปดารณีนุชครับท่านเจอทัวร์ลง เออแต่ว่าอย่าลงทางนี้นะไม่มีลานจอดเอ้ไม่ใช่โดยท็อปดารณีนุชเจอทัวร์ลงหลังโพสต์ถามประเทศชาติเนี่ยเรือหายยังไงขยายความทีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาจากวันที่สามสิบมกราคมปีหกห้าครับท่านโดยกลายเป็นประเด็นดราม่าเล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่นกสินใจเป่งพานิชโพสต์ภาพคู่กับใครสักคนหนึ่งเออแล้วก็ถูกเปรียบเทียบต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมอะไรนั้นก็ว่ากันไปอันนี้เราอย่าไปก้าวล่วงพิธีกรรายการชื่อดังครับท่านแล้วก็อดีตเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมผู้มีจิตใจรักษาบ้านเมืองอย่างไม่หยุดหย่อนก็ต้องติดตามนะเนี่ยว่าถ้าเกิดสุเทพออกไปเดินอีกนั้นคุณท็อปดารณีนุชเออป๋าเทพโพงามแล้วก็เหมียววรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลายๆคนนั้นจะออกไปเดินตามอีกหรือไม่ไม่แน่ใจมาออนภาอีกคนหนึ่งอันนั้นก็ขวัญใจผมอยากจะไปอุดหนุนนะเนี่ยห่อหมกเห็นณเดชน์ไปซื้อวันก่อนนี้ดีใจอย่างระลิกละลี่เลยถ้าผมไปนี่จะดีใจหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะบอกโอ้ยเก็บร้านเก็บร้านถามเก็บทำไมบอกของหมดขายดีเกินไปก็อาจจะเป็นได้ครับท่านโดยกระแสดราม่าไม่หยุดยั้งหลังจากที่ถามว่าประเทศเนี่ยเรือหายตรงไหนโดยได้แสดงความอะไรวะเนี่ยโดยท็อปดารณีนุชนะครับท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจเอ่อต่างๆนานาก็แต่ก็มีพวกบรรดาประชาชนบางกลุ่มนะเนี่ยดอกสารตั้งต้นของพวกดาราจุดๆเออพูดรับความจริงไม่ได้อะไรต่างๆนานามีแต่พวกเสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ดูไม่ออกจริงๆเหรอว่าเรือหายขนาดไหนแล้วโอ้อันนี้ก็บอกว่าบูดมากอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการถามนะครับท่านผู้ชมเรือหายอย่างไรช่วยให้ขยายความทีนี้ก็รู้สึกว่าจะโดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้สังคมเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมแห่ลุ้นไว้เฮ้ยดาราสลิ่มนั้นเมื่อไหร่จะคืนจอถามทำไมล่ะจ๊ะบอกว่าคิดถึงนะครับท่านผู้ชมแต่คิดที่ว่านี้จะไปถึงหรือเปล่านั้นยังไม่อาจแน่ใจครับท่านถามคนคนนั้นคือใครทั้งม้าทั้งเหมียวออนภานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ทั้งม้าออนภาทั้งเหมียววรรัตน์ทั้งท็อปดารณีนุชแล้วก็ตอนนี้รวมไปถึงนกนกสินใจนั้นเออประชาชนบางกลุ่มก็บอกอยากจะเห็นออกมาดังเดิมก็ไม่รู้ว่าดังเดิมนั้นมันคืออะไรนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้พูดถึงคุณโออนุชิตสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากปลื้มไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมดีใจแทบจะกระโดดโลดเต้นหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้โออนุชิตปลื้มไม่หยุดหย่อนหลังจากได้รางวัลดาราสลิ่มแห่งปีลั่นปีนี้ขอเอาใหม่ครับท่านอันนี้ก็แจ้งมาจากเมื่อสามมกราคมปีหกสี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ออกบอกมาว่านั้นเนี่ยปลื้มอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวได้รับรางวัลดาราสลิ่มแห่งปีเจ้าตัวโพสต์ขอบคุณที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งลั่นปีนี้เอาใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นนั้นมันจะได้ถ้วยอันที่สองหรือยังแล้วก็ปีนี้จะได้อีกหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจโดยกระแสดราม่าไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากแฮชแท็กแบนโออนุชิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์กับการออกมาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเรื่องการเมืองก็ได้ทำการแถลงไปแล้วดีใจมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งถึงสองครั้งเออ ในปีที่ผ่านมานะครับปีนี้เอาใหม่ก็เป็นการขอบคุณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในรูปนั้นก็เป็นการคาบนกหวีดอยู่นะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ยเป่านกหวีดมันดีจริงๆเออต้องออกบทให้ถูกนะครับท่านผู้ชมใครจะมานั้นผมเถียงขาดใจเลยครับท่านก็ต้องจับตามองอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้หลังจากที่ธรรมนัสพรหมเผ่าถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนั้นจะมีผลกระทบหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆรู้สึกว่าตอนนี้แพมๆพัมๆเข้ามาว่าสิบแปดคนอะไรนะเนี่ยตอนนี้อาจจะเหลือหลักหน่วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นเป็นสิ่งที่เออเอออะไรว่าได้ยินข่าวมานะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ไปพ่ายให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่ลำปางนะครับท่านผู้ชมอย่างถล่มทลายกันเลยทีเดียวครับท่านถล่มทลายชนะใช่ไหมเออชนะก็ถล่มทลายนะครับท่านผู้ชมห่างกันครึ่งต่อครึ่งรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นได้คะแนน สองหมื่นห้าพัน กว่าส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้เกิน ห้าหมื่นห้าพัน นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เออเรียกได้ว่าครึ่งแสนกันไปเลยทีเดียวก็เป็นสิ่งที่น่าฉงนนะครับท่านผู้ชมทางด้านของพรรคธรรมนัสก็ออกตัวอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงครับท่านแล้วก็ยืดอกเป็นฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ได้บอกให้ไผ่ลิกนะครับสสในสังกัดตัวเองนั้นแล้วก็อีกคนหนึ่งใครแล้วเนี่ยเนี่ยจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเว้ยเฮ้ยตอนจะใช้นั้นก็ดันลืมนะครับให้ลาออกจากการเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับวิรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ต่อไปนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ดีครับท่านถามไม่ดีตรงไหนกระแสรัฐบาลตกต่ำเลี่ยดินอะไรประมาณนี้นะผมก็บอกว่าประยุทธ์นั้นกระแสยังดีอยู่นะถามมันดีอย่างไรโอ้ยออกมาพูดแต่ละทีนะครับท่านผู้ชมทำให้เรารู้ว่าใครเป็นนายกนั้นก็ต้องคัดสรรให้ดีๆนะครับเดี๋ยวจะได้คนเก่งแบบประยุทธ์มาอีกแล้วมันจะยุ่งกันใหญ่ก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรอีกหรือไม่มีครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นสลิ่มลอดช่องกระโดดโลดเต้นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่คุณทักษิณได้เดินทางไปอะไรสักอย่างนั้นนะครับไม่อยากจะเอ่ยสถานที่แต่ที่อะไรแน่ๆวันนี้หายแล้วครับท่านถามว่าหายไปไหนไม่ออกข่าวใช่ไหมบอกไม่ใช่โดยอุ้งอิงชินวัตรโพสต์ข่าวดีอดีตนายกทักษิณหายป่วยแล้วโดยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโพสต์อินสตาแกรมหายแล้วเออกำลังใจของคุณตานะครับท่านผู้ชมคุณพ่อไม่เคยผ่าตัดเลยจนถึงอายุจะเจ็ดสิบสามเดือนนี้แล้วพ่อบอกว่าต้นทุนสุขภาพสำคัญมากทานให้ดีอย่าไปกินกล้วยนะแบบไฟเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ออกกำลังกายต่างๆนานาก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั้นได้ไปเข้าผ่าตัดถุงน้ำดีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าและที่สิงคโปร์นะครับท่านผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ถามว่ามีเรื่องอะไรอีกไหมมีว่าเฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์แปลกประหลาดนะครับท่านผู้ชมจตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยอันนี้กลุ่มไทยรักษาครับท่าน ไทยรักษานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไทยภักดีโดยถ้าเกิดไทยภักดีนั้นว่าลงโวยเฮ้ยวันก่อนบอกถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ยก็ได้แค่พาทักษิณกลับบ้านแล้วถ้าเกิดไทยภักดีหมอลงล่ะก็จะได้รวยนะครับบอกว่าพรุ่งนี้รวยไอเราก็มานั่งนึกเอ๊ะพรุ่งนี้กูจะรวยไหมวะพอมาถึงวันนี้มันก็กลายเป็นพรุ่งนี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ที่ว่านี้จะมาถึงเมื่อไหร่เออเพราะถ้าเกิดถึงวันพรุ่งนี้จริงมันก็จะกลายเป็นวันนี้ของวันพรุ่งนี้นะครับไม่รู้ว่าท่านจะงงกันหรือเปล่าแต่อันนี้เออเพจไทยรักษาครับท่านผู้ซึ่งชื่นชอบประยุทธ์อย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยขอประกาศสิบคำที่ขอประกาศไม่ให้ห้ามใช้คอมเมนต์บนเพจไทยรักษาเออในกฎเกณฑ์ใหม่ตามจุดมุ่งหมายของเราโดยประกาศหลังเขียนจดหมายเปิดผนึกนะครับท่านผู้ชมหนึ่งห้ามใช้คำว่าสลิ่มวงเล็บยกเลิกใช้ให้เรียกแทนว่ากลุ่มชาตินิยมแล้วก็สามกีบก็ห้ามใช้สาเหตุอะไรบอกงดใช้เพราะว่าแทนคำว่าสามนิ้วก็พอให้เกียรติความเป็นมนุษย์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ด้อยค่านะเนี่ยที่บอกว่าเป็นสลิ่มอะไรประมาณนี้เพราะว่าดรเสรีวงษ์มณฑาก็ยังเสียใจนะครับท่านผู้ชมถามมันเสียใจเรื่องอะไรจะแพ้เลือกตั้งอีกแล้วใช่ไหมบอกไม่ใช่ครับท่านบอกว่าเสียใจนะเนี่ยเห็นสลิ่มมาตีกันเองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเสรีก็เศร้าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านรับเสียใจนะครับอันนี้เขาแทนตัวเขาเองนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นแบบนี้ผมก็ต้องชี้แจงแบบนี้ไปครับท่านว่าไม่ได้เป็นการด้อยค่าแต่อย่างใดก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยช่วงนี้นายเสรีวงษ์มณฑานั้นรู้สึกว่าจะออกปากเผยอมาอ้ากว้างไม่หยุดไม่หย่อนครับท่านว่างงเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้บรรดาสาวกของดรเสรีก็ต้องดีใจนะเนี่ยถามว่าเรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพูดขั้นเวลาไปเท่านั้นเองส่วนหลังจากที่นายกนกขำกากเนี่ยพรรคธรรมนัสถอนตัวรัฐบาลจัดเป็นข่าวตลกประจำวันอันนี้ก็ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเมื่อสิบสามวันที่แล้วครับท่านโดยกนกฟาดด้วยเฮ้ยผอ.ครอบครัวเพื่อไทยรอบรู้ทุกอย่างพี่ไปจัดม็อบที่ชายแดนดีไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยแล้วทำไมตอนม็อบของสุเทพเทือกสุบรรณเป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดไม่มึงหนวกหูเหลือเกินทำไมถึงว่า shutdown กรุงเทพ shutdown แบงคอกอะไรประมาณนี้ทำไมไม่ไปจัดที่ชายแดนบ้างก็จะเป็นการดีนะครับท่านผู้ชมไปแถวตลาดโรงเกลือก็น่าจะดีอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวถามตรงไหนเหรอจ๊ะก็จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากคุณกนกครับท่านดอกเอ้ยไม่ใช่บอกว่าพี่เต้นเก่งมากครับมองป๊าเดียวรู้เลยชาวโลกนี่จุดๆมีใครบ้างแล้วก็พวกโลกที่จะคว่ำบาตรเรามีไหมผมละกลัวจริงๆแล้วก็ท่าทีเอออย่างเป็นทางการต้องมีแสดงว่าที่นายกตอบข่าววันนี้ได้ประสานอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยก็วุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังออกมาไม่หยุดยั้งครับท่านโดยนายกนกก็บอกเนี่ยฟาดผอ.ครอบครัวเพื่อไทยรอบรู้ทุกอย่างให้พี่ไปจัดม็อบที่ชายแดนดีไหมอันนี้ก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้กลุ่มไทยรักษานั้นก็ได้ประกาศแล้วนะเนี่ยว่าไม่เรียกสามกีบแล้วนะให้เรียกอะไร ให้เรียกสามนิ้วแทนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านว่าเป็นสามนิ้วแบบนี้นะไม่ใช่สามนิ้วอื่นเอาไม้บรรทัดมาวัดนั้นเดี๋ยวมันจะหาไม่เจออ่าก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมแถลงสองวันสองคืนก็คงจะไม่หมดครับท่านแล้วก็ตอนนี้ผมน่าจะเหนื่อยไปก่อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมอีกทีโดยต้องขอสนับสนุนผู้เอ้ยไม่ใช่ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้ลืมว่าเป็นวันหยุดนะครับท่านผู้ชมเหมือนอาจจะมาไลฟ์สดก่อนหน้านี้เล็กน้อยถึงปานกลางก็ว่าได้ครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นหากชอบดาราสลิ่มลอดช่องคนใดที่อยู่ในดวงใจของท่านนั้นคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม